วิธีอัปเกรด Youpik Choice 299 ใน Youpik สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถเสริมรายได้บนโลกออนไลน์ได้เนี่ยนะครับ มารวมไว้ที่นี่เพื่อนๆสามารถเข้าเรียนรู้ได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณเป็นอย่างมากเนาะนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัปเกรดนะครับ หรือว่าอัปเดตตัวYoupik Choice นะครับ299 นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่น 299 ก็คือเนี่ยพอเราโหลดแอปพลิเคชันมาทีนี้เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ยังไม่เคยโหลดเลยนะครับ แล้วก็สนใจและอยาก จะมาขายสินค้าออนไลน์ที่เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ระดับโลก ทำไมถึงใช้คำว่าแพลตฟอร์มใหญ่ระดับโลก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวของ Youpik เองเนี่ยนะครับเขามีการปรับเปลี่ยนจากตอนแรกเนี่ยนะครับก็คือขึ้นตรงกับทาง Lazada ตอนนี้เนี่ยเขาก็ย้ายไปขึ้นตรงกับทาง Alibaba Group เลยนะครับ โดยบริษัทเคไทยนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทระดับโลก เพราะว่า ผมมองว่าเขากำลังจะอาจจะทำเหมือน Amazon นะครับ ก็คือต่อไปเนี่ยสินค้าจะสามารถเอาสินค้ามาลงขายได้ทั่วโลก เพราะฉะนั้น ข้อดีก็คือเราเองเนี่ยก็อาจจะเป็นยุคแรก ๆ ที่ สามารถสร้างรายได้ได้เยอะๆนะครับโอเคไหมส่วนเรื่องของแผนรายได้นะครับ ยังใช้แผนรายได้เดิมอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้จากตรงนี้แผนรายได้เดิม ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้โหลดหรือว่ายังไม่ได้สมัครนะครับ ก็ด้านซ้ายมือจะมี QR code เพื่อนๆสแกน QR code แล้วก็ลงทะเบียนได้เลย เพราะว่า ลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะได้คูปอง 30 บาทนะครับ 30 บาทเนี่ยเอามาลดกับ 299 นะครับ 299 เนี่ยนะครับ มันก็จะเหลือประมาณ 269 บาทนะครับ ซึ่งคูปอง 30 บาทเนี่ยอยู่ได้ 7 วันนะครับ หลังจาก 7 วันแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้มันจะหายไป หรือถ้าเราไม่ได้เอามาสมัครเป็น Youpik Choice ใช่ไหมครับ เราไปซื้อสินค้าเราก็จะได้รับส่วนลดทันทีเลย 30 บาทนะครับ โอเคไหม ทีนี้ประเด็นก็คือทำไมถึงอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองตัดสินใจดู เพราะว่าเงิน 299 บาทเนี่ย ผมว่าไม่ได้เยอะไปสำหรับเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพื้นฐานของ Youpik เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเขาจะสมัครที่เท่าไหร่ครับ 999 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มันเหลือแค่ 299 บาทครับเพื่อนๆ แค่นี้เองจะรอช้าไปใหญ่ สมัครไว้ก่อนมี ID ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวพอเขาขึ้นมา 999 เราก็อยากจะทำแล้วทีนี้แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสมัคร ID ทิ้งไว้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำยอดนะครับ ไม่ต้องรักษายอด โอเคไหม นะครับไม่ต้องกลัวว่า ID หรือรหัสจะหายไปนะไม่ต้องกลัวเลยสมัครเสร็จแล้วจบแล้วจบเลยเพราะว่าระบบของ Youpik มันเป็นระบบ Social Commerce นะครับเป็นระบบ Affiliate บวกกับ Dropship เพราะฉะนั้นมันมีระบบทุกอย่างรวมกันอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับท่านใดที่สนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติมสมัครเข้ามาเป็นทีมงานเดียวกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาเรียนรู้วิธีการทำงานเนาะนะครับโอเคทีนี้ยืดเยื้อไปนิดนึงนะอยากให้เพื่อนๆได้รู้ข้อมูลนะครับจะได้ประกอบการตัดสินใจได้ทีนี้วิธีการอัปเกรดง่ายๆเลยคือให้เราเข้ามาในหน้าของ Youpik เนี่ยนะครับ แล้วในหน้าของ Youpik เนี่ยเขาจะมี เมนูแบบนี้นะครับประมาณ3เมนูให้เราดูว่าไอ้คำว่า Youpik 299 เนี่ยอยู่ตรงนี้ไหมถ้าอยู่ตรงนี้แปลว่าโปรโมชั่น299 ตรงนี้ยังมีอยู่นะครับถ้าตรงนี้ไม่มีแล้วถ้าไม่มีแล้วนะนั่นแปลว่าไม่มีแล้วเราจะต้องมาอัปเกรด Youpik ตรงนี้ โอเคไหมอ่ะเสร็จแล้วกดเข้าไปครับ พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเจอ ข้อความแจ้งอ่ะให้เราสังเกตอย่างตอนนี้วันที่ผมทำวิดีโอเนี่ยเขาจะต่ออายุไปถึงวันที่31 เดือนนี้นะครับ ทีนี้สินค้ามีอะไรบ้างนะครับสินค้าก็จะมีค่อนข้างจะเยอะมีทั้งแบรนด์ที่เรารู้จักและแบรนด์ที่เราไม่รู้จักด้วยนะครับต้องบอกประมาณแบบนี้เห็นไหมมี b w e l นะครับก็ยังเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ b w e l แล้วก็ยังมีอะไรอ่ะมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาหลายตัวอยู่นะครับแต่ว่า เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมของคุณตุ๊กคอมมิชชั่นเยอะจังนะครับตอนนี้ผมเป็น Ultimate เนาะพอเป็น Ultimate เนี่ย เวลา ค่าคอมมิชชั่นผมก็จะได้เยอะเพราะฉะนั้น step เลยนะครับลองไปศึกษาแผนรายได้ให้ดีนะครับ แล้วก็จะสามารถไอ้นี่ได้สมมติว่าอย่างเช่น เนี่ยมันจะมีสินค้าที่เขาคัดมานะครับมีสินค้าที่อยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะผมขออนุญาตเพื่อนๆแบบนี้ว่าเวลาที่เราเลือกสินค้าเนี่ยเลือกสินค้าที่เราใช้ได้และแนะนำให้เป็นสินค้าที่อยู่ในประเทศก็จะดีนะครับลองเลือกดูอันเนตตอลนี่ก็น่าสนนะชั่วโมงนี้เนี่ย สมมุติว่าเราจะเลือกซื้อเดตตอลอะสมมตินะครับ เราจะเลือกซื้อเดตตอลเห็นไหมครับเราจะได้เดตตอลมาประมาณนี้แล้วค่าจะส่งตรงนี้0 บาทนะครับค่าจะส่ง0 บาทนะครับ ค่าจะส่ง0 บาทแล้วก็ของเพื่อนๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นเวลาเข้ามาเนี่ยของเพื่อนๆตรงเนี้ย กดผิดนะโทษทีของเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่มีนะเพราะว่าเพื่อนๆยังไม่ได้อัปเกรดก็จะมีเป็นเมนูนี้เมนูเดียวเลยยาวมาถึงตรงนี้ นะครับจะขึ้นว่าซื้อเลย นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดตรงคำนี้นะครับว่าซื้อเลยก็กดเลยนะครับกดซื้อเลย พอกดซื้อเลยเสร็จให้เราเข้ามากรอกที่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยที่อยู่กดเข้าไปครับ ตรงของเพื่อนๆท่านที่ยังไม่เคยสมัครเลยเนี่ยมันจะมีที่อยู่ตรงนี้ครับก็กดเข้าไป แล้วเราก็เข้าไปใส่ที่อยู่ได้เลยโอเคไหมพอเราใส่ที่อยู่เสร็จครับเนี่ยกดเพิ่มที่อยู่นะครับดูให้ดีตำบลอำเภออะไรเงี้ยนะครับเราสามารถทำได้เลยนะ นะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วลืมใส่พวกเบอร์โทรใส่อีเมลลงไปหลายๆท่านเนี่ยนะครับไม่ใส่อีเมลพอไม่ใส่อีเมลปุ๊บมันสมัครไม่ได้นะครับมันต้องใช้อีเมลด้วยโอเคไหมนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับการสั่งคำสั่งซื้อเห็นไหมครับ มันจะเป็นโปรโมชั่นส่วนลดเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าของเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยนะครับถ้า สมัครใหม่นะสมัครใหม่นะครับ จะได้ส่วนลดเท่าไหร่ครับ30 บาท ก็ตรงนี้มันจะกลายเป็น269เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะก็คือจะเป็น269เลย ก็เลือกเลย269นะครับเสร็จแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะครับ ที่อยู่อย่าผิดนะครับอย่าพลาดโอเคเสร็จแล้วระบบเนี่ยนะครับเขาจะมีให้เราเลือกผมไม่แนะนำนะครับตรงนี้ห้ามนะครับห้ามเลยนะห้ามนะครับ ห้ามนะครับห้ามเลือกเก็บเงินปลายทางเพราะอะไร เพื่อนๆจะไม่ได้รับรหัสเลย จะได้รับรหัสก็ต่อเมื่อนะครับได้สินค้า ได้สินค้าแล้วถึงจะได้รับรหัสซึ่งข้อเสียก็คือถ้าเกิดมันเป็นช่วงยังเป็นช่วงโปรอยู่แล้วเราอยากจะแนะนำเพื่อนและเราอยากจะสร้างรายได้แล้วเราจะสร้างรายได้ไม่ได้เราต้องรอจนกว่าเราจะได้รับสินค้าอาจจะ3วันถึง7วันหรือถ้าเป็นสินค้าต่างประเทศก็45วันเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับวิธีที่ผมจะแนะนำก็คือให้เพื่อนๆเลือกจะเป็นบัตรเครดิตเป็น mobile banking หรือว่าจะเป็นTrue Money Wallet เลือกได้เลยสมมติส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น mobile banking นะครับเพราะเราหลายๆท่านอาจจะไม่มีบัตรเครดิตแต่ไปทำ mobile banking ไว้นะครับไปทำ mobile banking ไว้เสร็จแล้วผมก็จะเลือกเป็นสมมติว่าผมเลือกเป็นกสิกรผมก็กดกสิกรแบบนี้นะครับ พอเลือกเป็นนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็เข้ามาที่ชำระเงินนะครับก็กดชำระเงินเลย พอกดชำระเงินเสร็จรอครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะได้รหัสของ หมายเลขอ้างอิงของสินค้ามานะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องใช้ยังไงลงมาเลื่อนลงมาดูข้างล่าง นี่เลยนะครับให้เพื่อนๆดูตรงนี้หลายๆท่านไม่ค่อยอ่านกันแล้วก็จะงงก็คือให้เราดูตรงคำว่า Mobile Banking ครับ มันจะมีวิธีการบอกว่าเราจะต้องทำยังไง ให้ดูข้อ 6 กับข้อ 7 ข้อ 6 เนี่ยนะครับเลขอ้างอิงเอามาจากไหนเลขอ้างอิงก็คืออันนี้ครับเอามาใส่เลยแล้วก็อันเนี้ยนะครับใบคำสั่งซื้อเขาไว้ใส่เบอร์โทรศัพท์เห็นไหมเราก็เอาเบอร์โทรศัพท์ของเรานั่นแหละครับใส่เข้าไปแค่นั้น ก็เราก็ทำตามระบบของเขาเลย ก็จะเป็นอันที่เรียบร้อยเสร็จสิ้นไม่ต้องกลัวว่า จะผิดเพราะว่าถ้าผิดเนี่ยมันจะจ่ายเงินไม่ได้ครับระบบมันเป็นระบบระดับโลกเนาะนะครับ เสร็จแล้วพอเราจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยอ่ะผมออกมาให้ดูพอเราจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้รับรหัสแบบนี้ เห็นไหมอันนี้คือรหัสของผมเองแล้วเขาก็จะมีจะบอกว่าตรงนี้เราเป็น basic นะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกคอมมิชชั่นอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยที่เราได้รับมีทีมงานสาขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปวันนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหลอกนะวันนี้เราอย่าเพิ่งหลอกตัวเราเองนะจริงๆครับ รายได้เนี่ยมันได้จริงครับรายได้ได้จริงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยังไงมันไม่หลอกอยู่แล้วเพราะบริษัทมันใหญ่ครับ มันกลัวเสียชื่อเนาะต้องบอกแบบนั้นเนาะลองดูนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการอัปเกรด Youpik Choice 299 สำหรับเพื่อนๆที่ทักเข้ามาหลังไมค์ทั้งที่สมัครกับผมหรือไม่สมัครกับผมเนี่ยไม่เป็นไรนะครับให้ดูวิดีโอนี้แล้วเพื่อนๆก็ สมัครและอัปเกรดนะครับ แล้วก็ติดต่อหาที่ปรึกษาของเพื่อนๆ แล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการทำงานเลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ สู้ๆไปกับ สู้ๆไปด้วยกันเนาะนะครับ ในวิกฤตแบบนี้นะครับ โอเค ก็ก่อนจะจบการบรรยายก็ฝากช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านใดกดติดตามกด Subscribe ก็ขอให้ถูกหวยรวยๆเฮงๆกันทั่วหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไป สวัสดีครับ